คุณผู้ชมคะเวลาฝนตกหนักๆใจคนกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กังวลว่าเอ๊ะจะเกิดปัญหาน้ำท่วมขังตามมาหนักหน่วงขนาดไหนแล้วต้องรอน้ำที่รอการระบายกันนานเท่าไหร่คืนนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์ศศินเฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะ ใจไม่ค่อยดีนะคะเวลาฝนตกทำไมเกิดคำถามว่าทำไมน้ำท่วมแล้ว
กลัว
น้ำต้องขัง
<laughs> ไป เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เขาจัดแถลงทางวิชาการแล้วผมก็ไปนั่งฟังเขาก็เลยแอบเอาภาพฝันร้ายของคนกรุงไม่ใช่ความฝันความจริงนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนาแล้วก็ต่อด้วยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนามาให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับแถวรัชดา แถวลาดพร้าวบางเขนคราวนี้ปัญหาก็คือว่าลมมรสุมที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฝนตกหนักมากอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะคราวนี้ปรากฏว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เข้ามาโดยปกติแล้วก็จะเป็นฝนที่ไม่ได้มากอะไรเป็นฝนปกติ คราวนี้ถ้าเกิดฝนขนาดนี้ยังเป็นแบบนี้ถ้าประมาณเดือนสิงหาคมกรกฎาคมนี้ฝนยังไม่เยอะจะเป็นฝนทิ้งช่วงโดยซ้ำไป สิงหาคมเนี่ยถ้าเกิดฝนตัวจริงมาก็คือฝนที่มาจากลมพายุจากฝั่งทะเลจีนใต้เข้ามาจริงๆเนี่ยจะหนักกว่าฝนจากอันดามันที่ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเยอะ คราวนี้เราจะมีชะตากรรมกันยังไงอะเพราะว่าสภาพฝนจริงๆแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบหนักนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่มันหนักจริงๆน้ำท่วมจริงๆในยี่สิบเอ็ดแต่ยี่สิบเนี่ย หนักประมาณเกินหกสิบมิลลิเมตรขึ้นมานะครับคนกรุงเทพเนี่ยก็จะบอกว่าเอ๊ะ ตอนนี้เริ่มรับรู้ข่าวสารแล้วว่าออกแบบต้องเป็นอะไรนะหกสิบมิลลิเมตรถ้าเกินหกสิบเนี่ยจะต้องท่วมคุณเต๋ารู้ไหมครับว่าหกสิบมันแค่ไหนหกสิบมิลลิเมตรไม่มีใครรู้เช่นเราอยู่ในห้องนี้ไม่มีที่ระบายน้ำเลยแล้วฝนก็ตกมาชั่วโมงหนึ่งได้ก็จะต้องได้หกเซน คือยังท่วมไม่ถึงตะตุ่มนะ ดังนั้นไม่เยอะนะนึกออกไหม คราวนี้ถ้ามันตกจริงๆสักร้อยมิลลิเมตรอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้ออกแบบหกสิบเนี่ยยังรอระบาย ทั้งๆที่จริงๆแล้วออกแบบมาเนี่ยก็ปกตินะครับคราวนี้ทางวิศวกรรมสถานก็บอกว่าปัญหาของน้ำท่วมขังเนี่ยก็คือความเข้มของฝนเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม การกีดขวางทางไหลของน้ำในทางระบายน้ำหลักก็คือท่อระบายน้ำกับคลอง ความต่อเนื่องจากถนนไปท่อไปคลองเป็นยังไงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินเพราะเมื่อก่อนเขาคำนวณว่าถ้าแถวอย่างเช่นรัชดาเมื่อก่อนมีทุ่งทุ่งจะซึมลงดินไปเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเป็นลาดซีเมนต์หมดเลยมันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไปหมดแล้วตามการออกแบบต้องระบายได้แต่ว่าตามสภาพนี้ มันระบายไม่ได้เพราะว่าจากคลองไปแล้วมันมันมีปัญหา
อุดตันไปหมดเลยนะคะ
ใช่มันมีทั้งโซฟามีทั้งอะไรเข้าไปอุดตันนะครับแล้วก็อุโมงค์อุโมงค์ก็เป็นคำตอบว่าเอ๊ะทำไมไม่ลงอุโมงค์เพราะโฆษณาอุโมงค์จริงๆแล้วอุโมงค์มีจุดระบายน้ำอยู่ไม่กี่จุดนะครับ เสร็จมั่งไม่เสร็จมั่งแต่ว่าจุดที่น้ำจะท่วมมันเต็มไปหมดตรงนี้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 ท่วมเยอะ จะเอาไปลงอุโมงค์ได้ยังไงอะนะครับ
เพราะว่าไม่สามารถไหลไปยังอุโมงค์ได้นะคะ
ใช่มันไหลไปไม่ถึงอุโมงค์ครับถูกต้องนะครับอาคารรับน้ำจะลงไปตรงไหนกว่าจะลงไปถึงเจ้าพระยาคือมันลงอุโมงค์ไม่ได้ปัญหาคือลงอุโมงค์ไม่ได้มันมีค่าความเสี่ยงนะครับค่าความเสี่ยงวันนี้ที่ทางวิศวกรรมสถานเขาเสนอมาเป็นงานวิจัยเริ่มต้นเนี่ยนะครับเนี่ยพื้นที่สีแดงๆเนี่ยนะครับก็คือบางเขนฮะบางเขนลาดพร้าวแล้วมาตรงนี้ก็แถวแถวห้วยขวางดินแดงเนี่ยนะครับนี่ประเวศนะฮะแถวแถวเนี้ยเป็นจุดที่ความเสี่ยงสูงสุดความเสี่ยงสูงสุดคือสีส้มสีแดงคือหนึ่ง หนึ่งนี่คือท่วมแน่จริงๆกรุงเทพเนี่ยก็ควรจะนะครับรู้อยู่ก่อนว่าตรงไหนที่จะ มีฝนมาตกหนักเนี่ยก็ต้องขนเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับที่จะไปสูบน้ำหรือไประบายน้ำออกไปจากบล็อกหนึ่งเขตหนึ่งหรือว่าพื้นพื้นที่ปิดล้อมที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งที่ยังรับน้ำได้ คือต้องรู้ล่วงหน้าแล้วก็ไปจัดการอันนี้เป็นแผนระยะสั้นส่วนเรื่องจะมีอุโมงค์ไม่มีอุโมงค์นี่ไม่
คาดการไว้ก่อนนะคะ
แทบไม่ต้องพูดกันแล้วล่ะครับ
ขุดลอกเก็บขยะที่ขวางขวางท่ออยู่ก็น่าจะช่วยได้ไหมคะอาจารย์
ช่วยได้ครับก็เรื่องรีบทำซะวันนี้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าต้องกำหนดมาตรการระยะสั้นนะครับวันนี้ผมเชื่อว่ากทมมีเรดาร์ดูฝนเองก็ได้ประสานกับกรมอุตุก็ได้เพื่อที่จะไปจัดการนะครับต้องต้องคือ action ต้องทำงานคือทางวิศวกรรมสถานที่ผมไปสัมมนากับเขาเออไปแถลงงานวิชาการเนี่ยไปฟังเขามาเขาบอกว่าต้องเรียกเลิกเรียกคำว่ารอระบายเพราะว่าถ้ารอระบายปุ๊บก็เท่ากับว่าจะไม่ทำอะไรเพราะว่ามันเป็นระบบที่ไม่สามารถจะทำได้แล้วเป็นไปตามระบบแต่คิดว่าระบายไม่ทันเนี่ยจะได้คิดว่าทำยังไงจะระบายทัน
แต่ในระยะยาวจะมีวิธีที่จะทำให้อุ่นใจได้ไหมคะ
ระยะยาวอุโมงค์อาจจะเป็นคำตอบหรือไม่ก็ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆก็คือทำยังไงจะต้องระบายน้ำจากถนนนะครับให้ลงไปที่ ใต้ท่อแล้วก็ออกไปที่คลองแต่พอมันถึงท่อแล้วมันมันไปไม่ได้เพราะว่าท่อเนี่ยบางทีมีแผ่นดินทรุดบางทีมีอะไรไปอุด การที่ออกไปในคลองไปไม่ได้ฝนเพิ่งเริ่มตกน้ำเริ่มท่วมแล้วในท่อไม่สามารถไหลลงไปได้เลยเริ่มมีฟิล์มน้ำแล้วไม่มีริ้วเลยอย่างเงี้ยไม่มีอะไรลงไปเลย
แสดงว่าน้ำท่วมขังละระบายไม่ทัน
ใช่ ก็ต้องหาทางแจ้งข่าวหาทางช่วยเหลือตัวเองกันแล้วล่ะครับ
แต่ระยะยาวเรื่องของการสร้างบ้านอาคารบ้านเรือนต่างๆที่ไปบังการไหลระบายของน้ำนี่ยังเป็นปัญหาใหญ่นะคะอาจารย์
ก็เป็นแต่ว่าไม่เป็นเท่าว่าจะทำยังไงจะระบายน้ำจากพื้นที่ปิดล้อมจากที่หนึ่งสร้างระบบไปอีกที่หนึ่งให้ได้
ค่ะ
แต่ระยะสั้นจะทำไงให้รู้ฝนให้ทันแล้วก็ระดมสรรพกำลังไปป้องกันการรอระบายคือไปเร่งระบายมันซะก่อน
เตรียมการล่วงหน้าน่าจะดีที่สุดนะคะเพื่อช่วยให้คนกรุงเทพได้อุ่นใจไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดปัญหาระบายน้ำไม่ทันแล้วน้ำจะท่วมขังกันนานเกินไปค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ